เมื่อวานนี้ ศาลแขวงดุสิต มีคำพิพากษา ในคดีหมิ่นประมาท มีสวคนหนึ่งก่อนจะมาเป็นสวเนี่ยขายหมู
ค่ะ
แล้วไปฟ้องคดี
ค่ะ
คุณนันทนานันทวโรภาสท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ก็ปรากฏว่า ศาลแขวง ยกฟ้องนะครับ ในคดีนี้ แปลว่าอะไร ก็แปลว่าที่มีการฟ้องคุณนันทนาเนี่ย ศาลเห็นว่าไม่มีความผิด ผลคืออะไร ผลก็คือคุณนันทนา จะเอามาเป็นหลักฐาน ในคดีที่จะยื่นกับปปช.หลังจากที่ที่ประชุมวุฒิสภา ได้มีมติว่าเธอ ฝ่าฝืนจริยธรรมทางการเมืองอย่างร้ายแรงกรณีไปด้อยค่าสวร่วมวุฒิสภา ว่าขายหมู อย่างที่บอกนะครับศาลแขวงดุสิต คำพิพากษาระหว่างนายแดงกองมาโจทก์ นายแดงกองมานางแดงกองมาขออภัยสมาชิกวุฒิสภาเป็นโจทก์ กับนางสาวนันทนานันทวโรภาสเป็นจำเลย ศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง เรื่องคนขายหมูไม่หมิ่นประมาทไม่เป็นการด้อยค่า คำพิพากษาโดยสรุประบุว่าการที่จำเลยซึ่งหมายถึงคุณนันทนา ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ล้วนเป็นข้อเท็จจริง และการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกระบวนการคัดสรรบุคคลที่เข้าดำรงตำแหน่งกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองเท่านั้น และเมื่อไม่มีปรากฏข้อเท็จจริงอื่นใดนอกเหนืออันจะสอดแสดงเห็นเจตนาไม่สุจริตของจำเลยคือคุณนันทนา ถือได้ว่าขออภัยถือไม่ได้ว่าจำเลยคือคุณนันทนาดูหมิ่น นางแดงกองมา พยานหลักฐานโจทก์ไม่มีมูลความผิด พิพากษายกฟ้อง
ค่ะ
ที่ไปบอกสวแดงกองมาขายหมู ให้สัมภาษณ์ศาลยกฟ้อง
ค่ะ
คนนันทนาในเวลาต่อมาบอกว่าการที่ศาลยกฟ้อง หมายความว่าศาลไม่ได้มองว่าการที่พูดว่าคนขายหมูเป็นการหมิ่นประมาทหรือด้อยค่า จึงน่าจะเป็นข้อยุติว่าคำนี้ไม่หมิ่นประมาทด้อยค่า เพราะฉะนั้น การที่คณะกรรมการจริยธรรมของวุฒิสภา ไม่รอผลคำตัดสินของศาลแขวงดุสิต รีบร้อนเร่งรัด เอาเข้าวุฒิสภาในวันสุดท้ายก่อนปิดสภาเพื่อลงมติให้ตนเอง ส่งเรื่องของคุณนันทนาไปที่ปปช.
ค่ะ
ตนจึงมองว่าเป็นเจตนาของสวที่ไม่สุจริต ตั้งใจจะตัดสินว่าตนเองผิดจริยธรรม แล้วก็บอกนะครับว่าคำตัดสินของศาลแขวงเนี่ย จะได้ถูกนำไปใช้ ต่อสู้ในชั้นปปช.ต่อไป เธอบอกนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ดิฉันผิดจริยธรรมตรงไหน
ดิฉันไม่ได้ด้อยค่าดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อะไรของคู่กรณีค่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือสู้ในชั้นปปช. ดิฉันก็ขอความเป็นธรรมจากปปช.ว่ากระบวนการอันนี้มีข้อต่อสู้ว่าดิฉันไม่ได้ด้อยค่าไม่ได้หมิ่นประมาทแล้วศาลยุติธรรมก็พิพากษาตามนี้ถ้าปปช.เห็นว่าไม่มีมูลปปช.ก็ยกเช่นเดียวกับศาลยุติธรรมก็จะถือว่าให้ความเป็นธรรมกับดิฉันค่ะ
ได้รับความเป็นธรรมจากศาลนะคะ
ครับ
ในการที่ศาลก็ได้พิพากษายกฟ้อง คือกระบวนการตอนนี้เนี่ยมันก็จะต้องเข้าสู่ขั้นของปปช.เราก็คงจะต่อสู้ในแนวทางที่ศาลยุติธรรมเนี่ยได้พิพากษายกฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทว่าไม่ได้ด้อยค่าไม่ได้หมิ่นประมาท ซึ่งนั่นก็หมายความว่าดิฉันจะผิดจริยธรรมตรงไหนล่ะคะ ถ้าดิฉันไม่ได้ไปด้อยค่าไปดูหมิ่นไป ดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อะไรของคู่กรณีอะค่ะ มันไม่มีมูลปปช.ก็ ยกเช่นเดียวกับศาลยุติธรรม ก็จะถือว่าให้ความเป็นธรรมกับดิฉันค่ะ
มองว่าฝั่งกลุ่มสวที่ฟันจริยธรรมเนี่ยมีธงอยู่แล้วไหมครับ
กระบวนการก็คือว่ากรรมการ 15 คนเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องฮั้วสว แล้วดิฉันร้องคัดค้านกรรมการว่าเป็นคู่ขัดแย้ง ก็ยังไม่รับฟังแล้วก็ยังเดินหน้าในการที่จะลงมติว่าดิฉันผิดจริยธรรม เพื่อที่จะกลั่นแกล้งรังแก แล้วก็รีบร้อนเอาเข้าสภาจะให้มาถึงกระบวนการให้ดิฉันเนี่ยมีความผิดแน่ๆ
นี่ฮะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเรื่องมันถูกส่งไปปปช.แล้ว
ค่ะ
โดยมติของสมาชิกวุฒิสภาเสียงข้างมาก130กว่าคนคงจำได้ แต่ศาลแขวงบอกไม่ใช่หมิ่นประมาท คณะเสียงส่วนใหญ่วุฒิสภา130กว่าคนเนี่ยเห็นว่า เป็นกรณีฝ่าฝืน มาตรฐานจริยธรรมทางการเมืองอย่างร้ายแรงกรณีไปพูดถึงสวด้วยกันว่าคนขายหมู
ค่ะ
ไม่เหมาะที่จะมาเป็นไม่ใช่ไม่เหมาะโยงใยกับกรณีที่ได้รับเลือกเป็นคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ของวุฒิสภา